สำหรับจงเบนนะครับตอนหกปีที่แล้วประมาณอายุสิบเจ็ดนะครับก็ตอนที่อยู่มัธยมนะครับผมก็เดินเล่นๆกับเพื่อนที่สยามนะครับแล้วก็มันมีคนหนึ่งที่จาก อาร์ เอส นะครับอยู่ไฟ casting นะครับผมก็เขาก็มาชวนไปออดิชั่นอย่างนี้นะครับผมก็ผมก็ไปออดิชั่นเล่นๆก็ไปกับเพื่อนอย่างนี้นะครับก็ พอดีเขาก็ชอบจงเบที่ ที่ออดิชั่นนะครับที่เขาก็ถูกใจแล้วก็เขาก็ให้ผ่านนะครับก็เลยผมก็เข้ามาที่คามิคาเซ่แล้วก็เข้ามา K-OTIC ได้นะครับสิ่งที่เขาชอบนะครับคือ ที่ผมเป็นคนเกาหลีแต่ว่ามีเสน่ห์ที่ผมแบบพูดไม่ชัดนะครับผมผมรู้ว่าเขาเลือกผมนะครับที่ให้เข้ามาคามิคาเซ่แล้วก็ให้เข้ามา K-OTIC นะครับผมก็ ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่เป็นศิลปินที่เมืองไทยนะครับผมก็ ผมก็รู้สึกในใจว่าแบบเออต้องตั้งใจทำ ต้องให้ชนะนี่นะครับ
อยากจะฟังเหล่านั้นได้ไหม เรื่องที่เธอชอบ